สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้รอบมารับหญ้าให้ม้ากันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้พิเศษหน่อยก็คือได้มารับกันที่แปลงหญ้าเลยทีเดียว อัดกันตรงนี้เลยนะครับ ได้รถ6ล้อมา2คันครับรอบนี้ แปลงปลูกหญ้าแพงโกล่านี่กว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีพี่ทีมงานนะครับ ช่วยเกี่ยวแล้วก็ขึ้นหลังรถ6ล้อให้ผมด้วยนะครับ พี่เขาทำงานเร็วมากๆครับ รอบนี้มาเอาสัก180ก้อนได้นะครับ ใช้เวลา ประมาณสัก ชั่วโมงนิดๆนะครับ2คันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบนี้ได้หญ้ากลับไปเขียวเลยนะครับ คือที่ชอบนี่คือชอบเครื่องอัดหญ้านะครับ ออกมาได้เร็วมากๆเลยนะครับทำงานได้เร็วมาก โดยพี่ๆคนที่เขาขับรถอัดกองหญ้าเนี่ยนะครับเขาก็จะอัดไว้เป็นกองเป็นกองไว้นะครับ แล้วก็ ขับรถ6ล้อไปใกล้ๆนะครับ แล้วก็ พี่เขาก็เอาขึ้นให้นะครับ พอเสร็จแล้วก็มัดเชือกครับ ส่วนตัวผมชอบที่นี่นะ เพราะว่าลมมันผ่านทั้งวันนะครับ แบบเวลาทำงานไปแบบลมมัน คือมีลมผ่านทั้งวันนะครับ ยังไงแล้วขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณ FC ช่อง J_CHANNEL ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ